สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่สาวบิวกะ ดำนาเนาะพี่น้องดำนาภารกิจของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละทุกคน แต่ก็ยังรอเกี่ยวแล้วก็รอลกหญ้ารอหว่านพุยเนาะพี่น้องเนาะหว่านพุยก็สิเป็นหน้าที่ของผู้ชายเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิรอลกหญ้าแหละพี่น้องก็แล้วไปเมื่อวานนี่นาแม่เนาะ ดำใหม่พอดีเจ็ดให้พี่น้องเมื่อวานกับทีมงานเนาะ มือตะบิดนากาบ่พอพี่น้องก็มาลกเอานาเซาอุยอีก เมื่อดำเนาะพี่น้องประมาณหกเจ็ดสิบมัดนี่แหละนาสองไห้ เมื่อนี้ก็อยู่เมื่อให้เมื่อนาทุกคน อยู่เมื่อนาพี่น้องมาเลย ออกมาอยู่นาพี่น้อง ออกมาสักเครื่องอยู่นาเนาะเพราะว่าอยู่บ้านน้ำน้ำบาดาลบ่แห้งพี่น้องน้ำเบิดเนาะขนาดยามพ้นได้ทุกคนน้ำก็ยังบ่พอใส่ถ้าเป็นยามแล้งเนี่ยโอ้ยตายเลยทุกคนเลย โอ้อันนั้นจะเป็นห่านของเฮาขึ้นแต่น้องสะ พ้นบ่ตกแล้วพี่น้องน้ำก็เห็นบ่ขัดเริ่มเริ่มบกเลยน้องสะใหญ่ก็ได้เนาะ น้องสะเฮากะ บ่อันนั้นพี่น้อง บ่เต็มจักเถื่อเนาะ นั่งเฝ้าห่านแล้วยันลงเข่าพี่น้อง เพิ่นลงไปกินคักกะแท้ใดพี่น้องเอ้ยโอ้ ขอนำแม่ป้ามาเนาะเพิ่นเอาให้สองโตพี่น้องเพิ่นให้เลี้ยง บรรยากาศก็ครึมครึมทุกคน อยู่เทียงนาเฮาคือเก่า บรรยากาศเทียงนา นี่พากันนอนเย็นเฉยเลยนะ มานไปเลย ลักกินไข่ไก่กับเจ้าพี่น้องไก่เพิ่นสิได้แลกผ้าห่มแล้วนี่ ตัวขาว สามตัวสี่ตัว มาน้อย นอนเมื่อยมาแต่เลี้ยงงัว <laughs> ไปเลี้ยงงัวนะอีพออยู่นาโคกพูอยู่สวนพู คึมเลยพี่น้อง นอน โอเค พวก นอน ลูกลูกอีธันวาพี่น้อง แม่เพิ่นนอนในเงาไม้นะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นซัมมาเล็กลูกเพิ่น ลูกเพิ่นเบิดแล้วนี่ที่สบิวเอา บ่มีคนเอาอะไรพี่น้องก็เลยเลี้ยงเอาเนาะ เลี้ยงเอาที่แรกมันเกือบตายเลยแหละบาจำพรเพิ่นครัวมา คือให้มัน รักษาเพิ่นจนเศร้าพี่น้อง นอนเลยนะ กินข้าวอิ่มแล้วก็นอนเลยนะ ใส่ยาฆ่าหญ้าเดี๋ยวสิให้เบิ่งข่าวพี่น้อง อืม พากันนอนก้องเด้อ ใส่ยาฆ่าหญ้ามันก็อยากตายเลยพี่น้องบ่ได้ตายแต่หญ้าเข่าก็ตายเนาะ โอ้เข่าก็เริ่มสีแดงๆยังบ่ได้อันหว่านพุยพุยกำลังเอามามื้อนี้พี่น้อง ก็สิได้หว่านพุยเนาะ ให้สุดท้ายนะคือให้ที่เฮาปรับใหม่แล้วเขาวาดเขาหยอดพี่น้อง อันนี้สิเป็นข้าวพ่นเนาะอ่าพ่นคือทางประเทศไทยเพิ่นพ่นอะไรพี่น้อง ทางฝั่งไทยสบิวก็เห็นเพิ่นพ่นหลายหลายทุกคน หมักผัก หกขนาดเลยล้างถิ่นเลย หมักผักพี่น้อง ข้าวหยอดนะ <laughs> บรรยากาศดีขนาดพี่น้องสีครึมครึมครึมสีพ้นบ่ตกดอกๆเนาะ คันแดดแดดบดแดดบดนะโอ้ยพ้นแห้งเลยพี่น้องไอ้แบบซะ นี่ใส่แกงไก่ นี่หมากไม่ได้ลายพี่น้อง โอ้หมกหนอดดกอะไรอันนี้ หมากแล้วดกขนาดเลย นี่พี่น้องหมากมันแซ่บได้หมากอันนี้ เป็นสมเนาะนี่ หมักหนอดไปเอิ้นหมักหนอดก็เอิ้นน้ำเพิ่นพี่น้อง โอ้ยฮ้อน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 แดดพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อน ฮ้อนแดดอีหลีอะล้ออันนี้ หมากนี่ดกขนาดเลย บางคนเอาไปแกงใส่ไก่พี่น้อง ข้าวหน้าหยอด เดี๋ยวถ้าเบิ่งบัดเป็นหมากเป็นผลที่เป็นจังใดเนาะ สีได้หลายหรือสีได้หน่อย ดำกับหวานหวานกับผลสิได้ซำใดเนาะ ถ้าเฮาแบบสีเฮาก็บ่ได้ลงทุนหลายพี่น้อง คันเฮาดำเฮาบัดใส่ทุนหลายหรือใส่งบหลายหั่นแหละเนาะ เพราะว่ามีหยังเฮาก็ จ้างเพิ่นพี่น้อง จ้างลกจ้างดำมันลดเปลืองเนาะ หญ้าก็หลายหลายหญ้าแดงๆอะนะ มื้ออื่นมื้อนี้ไปอันเอาปุ๋ยพี่น้องไปเอาปุ๋ยมาสองสอบเนาะ เดือนสิบสองจ่าย สอบละพันหาพี่น้อง ตกตกอยู่หกเจ็ดแสนเพื่อสอบหนึ่งเนาะพระคำว่าดาวหะนะ คันบ่ดาวกับบ่แพงเพิ่นนะ อ้ายบางหงสบิวดกขนาดพี่น้อง ล่มซองซ้ำเถื่อเลยเนาะ อีพอละเอาอันนี้ไม้อันนี้ค้ำเอา โอ้ย หมดลาย บ่ค่อยตำดอกพี่น้อง ค่ะมีทีมงานมาลิ่นกับนำสนะสิตำอยู่ คันทีมงานบ่มาก็บ่ได้ตำดอก สบิวบ่ค่อยกินปานใดบ่บ่มักกินปานใดพี่น้อง ตำกินแล้วก็บ่แซ่บเนาะ อีพ่อปลูกผู้สุดคันน่ะ เสียงอีพ่ออัน ปล่อยงัว อยู่สวน บ่ได้เอาข้าวมาอย่ามากินเครื่องปลูกนะ นำมาเถอะเนาะหืม ยานผู้เจ้าไปป่าแล้วที่ผู้เจ้านอนในเปก็อยู่นำ อันนี้แม่เพิ่น แม่ทีมงานอันนะผู้ อันนี้น้องใหญ่เฮานะพี่น้อง ปลานี่บ่ได้เว้า จักมีบ่มีบ่แม่นบ่ได้เว้าว่าบ่อึดเด้อพี่น้องจักมีบ่มีปลาในน้ำเนาะ <laughs> ปีนี้เฮาก็บ่ได้ปล่อยซ้ำพี่น้องคันสิปล่อยก็ยันแบบว่าปลาปลากดกินเบิดเนาะ เพราะว่าปลากดปีกายนี่ปล่อยหลายขนาดเลย จักใหญ่จักน้อยส่ำใดแหละ <laughs> เฮ็ดฮ้อนก็บ่ออกโอ้ยพี่น้องกบเขียดก็หาย มนุษย์มนาเห็ดหรือว่ายังดับเบิดเนาะ เป็ดก็ได้ บ่มีเป็ดผู้ อาศัยกินไข่เพิ่น บ่ฮู้ไปขายอยู่ไสซุมื้อนี้ น้ำบ่ได้น้ำยังบ่ทันได้นะพี่น้อง น้องสบิวยังบ่ล้นจักเทื่อเนาะคันล้นกับปลาคือสิไปหลายอยู่ดอก แต่ก็ยังบ่เคยล้นเนาะ ปีกายนี่เกือบบกนะพี่น้องปีเนี้ย คันตกลิ้นเลยๆก็คือสิเต็มแล้วพายนี่ พายนี่เต็มนี่โอ้ยคัก อีพอแล้วจมจังเลี้ยงงัวไปนำจมไปนำ เมื่อยแล้วก็จมพี่น้องเอ้ย ถ้าอยู่ซื่อๆแล้วก็บ่อยู่ดอกผู้เฒ่าเนาะ เทียงเฮาก็มายุกมาหน่วย หกขนาดพี่น้อง <laughs> มะข้อก็บ่ดกปีนี้ มะข้อฮอดบ่ดกซ้ำ เป็ดกระ บ่ได้ออกนาหน้านี่ก็คือลายมือเติบได้พี่น้อง พากันเมื่อยอัน โอ้ย หกขนาด บ่ได้มาหน้านี่ก็เป็นถีดผู้มั่งนี่ พากันเมื่ออัน ดำนาอยู่ผู้เบิด จักสิแม่นหมอได้ได้กินไข่เป็ดเจปากแดงเนาะพี่น้อง น่าสิแม่นหมอปิ่นหน้าเข้าบ้านพอ บ่มีผู้อยู่มื้อนี้พอได้กลับไปบ่เลย เราเจ้าพ่อเพิ่นก็ไปเลี้ยงงัวพี่น้อง อีพ่อก็ไปเลี้ยงงัว คอยอยู่เทียงซักเครื่อง ปั่นเครื่อง เพราะว่าอยู่บ้านบ่น้ำบ่หลายพี่น้องได้ก็สดแหละ สดสายพายยังสงสัยสายพายถึงน้ำควรกุ้มเลย ก็เลยออกมา ซักอยู่เมื่อหน้าเครื่องกันนะ อยู่หน้าน้ำบ่อึดพี่น้องเขาอยู่บ้านเลยอึดน้ำ นอนในเปเลยแหละ <laughs> ก็ค่ำแล้วประจักนี่ มันคืมไปจังน้องเอ้ยประจักค่ำจักมืดดอก แล้วเวียกแล้วก็ทาโลกหญ้าเลี้ยงงัวไป แต่ละวันพี่น้องเอ้ยและซ้ำเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำตกแรงกับบ่มีหยังเฮ็ดเนาะ ถือรางวัลที่หนึ่งเลยกว่าเนาะพี่น้อง สบิวซีเปิดห้านขายเครื่อง ถือเลขหกโตเนาะป้าเถอะ ยันศอกอยู่ทุกคน ขนาดสองโตยังบ่ถือไปวางหกโตเนาะ <laughs> โอเค พี่น้องสำหรับคลิปนี้สบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ มาอัปเดตหน้าบ่ได้อัปเดตแต่ดนแล้วเนาะ อย่าเพิ่มเบื่อเพิ่มหน่ายกันเด้อทุกคน ยันเพิ่นว่าโอ้ถ่ายแต่หน้าถ่ายแต่ให้แต่หน้าบ่ไปไสบ่บางคนเพิ่นก็ว่าเนาะ จักสิไปไสเนาะพี่น้อง <laughs> ยามเวียกยามงานก็อยู่ไร่อยู่นานี่แหละบ่ได้ไปไสยามแล้งก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เขาสิไปเมืองไทยเพิ่นก็หลั่งมาหลายเลยเนาะ <laughs> นอนเผาน้องนี่แหละ